ลูกค้าวันนี้เดี๋ยวเฮียต้อยจะมารีวิวว่าปีนี้มันเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฮียต้อยก็ปรับปรุงอะไรที่มันปรับปรุงให้มันดีขึ้นฮะยกตัวอย่างปรับปรุงเอา power ก่อนละกัน ตัวนี้เป็นรุ่น ห้าสี่ห้า นะ แปดร้อย วัตต์ ก็จะขับตู้ตู้โครงปั๊ม สิบห้า นิ้วได้ สอง ใบ จะก็จะข้างในก็จะมีโฟมกันอย่างเงี้ยกันกระแทกเวลาขนส่งบางทีเขาไปโยนโยนมันกันกันทุกอย่างให้มันดีนะ ปรับปรุงมาเป็นตัวกล่องแบบนี้นะลูกค้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้กล่องห้าชั้นนะลูกค้าปรับปรุงให้มันออกมันนะเวลา พอแกะกระดาษกาวมันก็จะไม่ไม่ลอกที่ที่ผิวกล่องออกมานะข้างในอ่ะลูกค้าดูข้างในก่อน ข้างๆนี่ก็จะมีโฟมนะโฟมโฟมนี่ก็ปรับปรุงให้มันหนาขึ้นแน่นขึ้นนะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีด้วยนะราคาเนี่ย สามพันหกร้อยเก้าสิบ ก็คือฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะตัวนี้ตู้บ้านนะตู้สิบห้านิ้วตู้บ้านตู้หอหนังรุ่นก่อนๆนี่จะเป็นท่อเบสท่อเบสนี่ลมอ่ะมันก็จะออกข้างหน้าสองรูตะแกรงเป็นพลาสติกนะขอบเป็นพลาสติกอันนี้เป็นตู้บ้านแหลมก็แหลมเปโซ่สองตัวตอนนี้โฉมใหม่ปรับปรุงขึ้นมาให้ให้เอาให้เบสมันออกดีขึ้นนะลูกค้าขอโทษลูกค้านะ รุ่นใหม่ก็จะเป็นสามรูนะสามรูเห็นไหมสามรูเสมอตอนนี้อันนี้เบสจะออกดีฝ่านะดอกสี่ร้อยวัตต์นะลูกค้าห่อหนังทั้งหมดเลยนะอันนี้เป็นรุ่นใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะปีนี้เลยสิบห้านิ้วดอกดอกสิบห้านิ้วโครงปั๊มของนากาชินะแม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะดอกสี่ร้อยวัตต์นะดอกสี่ร้อยแต่แหลมแหลมสองตัวเนี่ยมันจะเป็นแหลมเปโซ่ไว้อะ มันจะไม่เป็นแม่เหล็ก มันจะเป็นขดลวด ราคาก็ยังไม่ขึ้นนะราคาก็เท่าเดิม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะต่อใบนะฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางเลย อันนี้ก็เปลี่ยนแปลงมาอย่างตู้ออเดอร์หกตัวนี้มันจะเป็นสิบห้าออเดอร์หกนะรุ่นก่อนปีก่อนๆเนี่ยทำมาหลายปีแล้ว ทำมาเป็นสิบ สิบปีแล้วมันก็จะเป็นทรงนี้อยู่นะปรับปรุงมาเป็นตัวเนี้ย ออเดอร์หกเนี่ย ทำให้เท่ากับทรง บี วี เลยขนาดไซส์ขนาดความกว้างความกว้างก็เท่ากับ บี วี เลยนะความกว้างก็เนี่ยก็อยู่ที่ห้าสิบแล้วก็ความลึกอ่ะ เจ็ดสิบสูงก็เจ็ดสิบเหมือนกันฮะแต่รุ่นรุ่นเก่าเนี่ย ฝ้ามันจะอยู่ที่สี่สิบหกเซนนะฮะลึกเจ็ดสิบแต่รุ่นเก่าเนี่ยจะต่ำไปสองเซน ก็อยู่ที่หกสิบแปดนะรุ่นเก่าอยู่ที่หกสิบแปดลูกค้า เวลาเปิดเพลงนะเห็นไหมท่อท่อเบสท่อลมเนี่ย จะออกเยอะฝ่าจะออกเยอะฝ่านะแล้วก็ตรงนี้ก็ ลดขนาดลงให้มันแคบลงแต่เปรียบเทียบกันแล้วนะ ก็ตัวใหม่นี่มันนุ่มลึกฝ่านะมันได้เสียงที่นุ่มลึกฝ่าเฮียต้อยก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะปรับปรุงทุกปี ดอกห้าร้อยวัตต์แม่เหล็กหนึ่งร้อยหกสิบ โครงปั๊มนะเฮียต้อยปรับปรุงเนี่ยราคาพร้อมดอกเลยนะ ราคาก็อยู่เท่าเดิมฮะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะถ้าลูกค้าสั่งเลยนะ ก็จะได้รุ่นใหม่หมด